กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง SanDayCH ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาประกาศข่าวว่า ผมนั้นจะเปลี่ยนตัวละครไปตัวนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนของผมนะครับ ที่ชื่อว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย เออไม่ได้ทิ้งลิงก์สิ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อในคลิปนี้เลยว่าชื่อช่องเขาชื่ออะไร ผมจะใส่ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้เลย นี่แหละช่องนี้แหละครับ ผมไปดูมาแล้ว ครับผมเอง แล้วเขาก็ยังเม้นช่องผมด้วยนะ โคตรประทับใจ GG Easy ดูสกินนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาอธิบายข่าวให้เฉยนะครับ ก็คือ ผมจะเล่น map แต่พวก Funkin Friday Funkin Friday จะเห็นเยอะมากเลยนะ แล้วก็แบบพวกเป็นเกม ไม่ใช่เป็นเกม Roblox ก็ได้อาจจะเป็นเกม Minecraft โอเคเข้าเรื่องกันนะครับก็คือคนที่ยังไม่กดติดตามผมอีกเยอะนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้กดติดตามด้วย เพื่อนผมด้วยนะครับ ต้องกดติดตามผมด้วย ถ้าไม่กดติดตามนะ บอกเลยโดนแน่ โอ้ผมไม่ทำอะไรเพื่อนหรอกโอเค ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราจะเล่นพวกเกม อาจจะเป็น Free Fire PUBG แล้วก็ Roblox แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสนะ ผมขอช่องของผมเนี่ย ได้ไป request คนอื่นได้ไหม ขอไป request กับช่องเพื่อนผมอะ่ะ เออ ถ้าเพื่อนผมได้เห็นคลิปนี้นะ บอกผมด้วย bye.